หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่ง
ลองทำท่าใบตองที่สุดท้ายรวมกันใบตอง หมุน อ่าเอาหลังชนกันแล้วทำท่าหมุน เหมือนใบตอง หนึ่งสองสามสี่ป้ายห้าหก
เจ็ดแปด
เก่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พอป้ายต่อเลยค่ะ หมุนเข้าเวทีแล้วก็มาตั้งวงค่ะออกไป มุฟมุฟค่ะ มุฟยังไงคะ มุฟเหมือนใบตองเลย เก่งมากอ่ะต่อค่ะ ไปเริ่มเลยร้องเองเลยนะ อ่าลองดู
ขอนแก่นดินแดนผ้าไหมขอเสียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน พระสงฆ์นิกรชาวไทยรักมั่น น้อมใจร่วมกันถวายพระพร
อืม
ทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราชขอน้อมอภิวาททั่วฟ้าอมร พระทรงเป็นแบบอย่างของราษฎร
อืม
ชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา
อืม
ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญ มหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทยแซ่ซ้อนสรรเสริญถึงพระสุธาที่พระองค์ดำเนินขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน น้อยน้อยน้อย นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย เป็นบุญล้น ของคนทั้งพ้อง ดังแสงเรืองรอง ลงมาสู่ดิน ชาวไทยทุกถิ่น ทั่วท้องธานิน ทุกทุกชีวิน ปลาบปลื้มยินดี ขอ น้อมเกล้า ถวายพระพร เราชาวนคร ขอนแก่นยินดี น้อมเทิดไทย องค์พระ จาก รี จะทำความดี ถวายพระพร น้อยน้อยนี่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 น้อยน้อย
ขอนแก่น
ขอนแก่นดินแดนผ้าไหมขอเสียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน
ดินแดน
พระสงฆ์นิกรชาวไทยรักมั่น
แตงโมถอย
น้อมใจร่วมกัน
ถอยอีกแถวตรงค่ะ
ถวายพระพร
ไปแล้วค่ะ
ทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราช
ฉีกค่ะฉีก ฉีก
ขอน้อมอภิวาททั่วฟ้า
หนู
อมร
มืออย่าตกนะ
พระทรงเป็นแบบอย่างของราษฎร
ฉีกค่ะฉีกมาทางนี้เลยค่ะ
ชาวแก่นขอสำนึกใน
โอเค ไป
พระคุณ
ฉีกแทนที่ตำแหน่งเท่าสวย
หัวรัชกาลที่สิบ
อืม
ดุจดังน้ำทิพย์
หนูออกมาข้างนอกลูก
จากฟ้าเทวา
อ่า ไป
ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญ
นั่นแหละ เข้าใจนะคะ อืม
มหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทย
หนูขยับไปทางนู้นก็ได้ หนูไปทางนู้นก็ได้เออไป
แซ่ซ้อนสรรเสริ ญ
จำคิวตัวเองด้วย
ถึงพระสุธาที่พระองค์ดำเนินขอจงทรงพระเจริญ ยิ่งยื นนาน น้อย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  น้อยน้อยน้อย เป็นบุญล้น
แถวตรงต้องตรงนะ
ของคน
ดูดีๆนะคะ
ทางพ้อง
ช่องไฟเป็นยังไง ขยับไปอีกสไลด์ไปหาพี่เขาสวยอีก
แสงเรือง
เนื้อ เต็มพื้นที่เลยไป
ลงมาสู่ดิน
อืม
ชาวไทยทุกถิ่น
อืม
ทั่วท้องธานิน
อืม
ทุกทุกชีวิน ปลาบปลื้มยินดี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพร
อืม
เราชาวนคร ขอนแก่นยินดี
อืม
น้อมเถิดไทย องค์พระจากกรี จะทำความดี ถวายพระพร น้อยนี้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  น้อย
ไปหมุน ขอนแก่นดินแดน
ผ้าไหม
รอบสาม
ขอเสียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน
โชว์เฉพาะคนนำนะ รอบสามนะไป
พระสงฆ์นิกรชาวไทยรักมั่นน้อมใจร่วมกันถวายพระพร
ไป
ทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราชขอน้อมอภิวาททั่วฟ้าอมร
อืม
พระทรงเป็นแบบอย่างของราษฎรชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญ มหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทยแซ่ซ้อสรรเสริ
ดูแถวด้วยจีบส่งหลัง
ญ ผืนพระสุธาที่พระองค์ดำเนิน
ย่อตัวลงแตงโม
ขอจงทรงพระเจริ
โอเคค่ะ
ญ ยิ่งยืนนาน
อื ม น้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย
น้อยนี่น้อยน้อย น้อย เป็นบุญล้นพร้อมกันเลยทีนี้ ของคนทั้งพ้อง
ดังแสงเรืองรอง ลงมาสู่ดิน
ดินนั่งลง
ชาวไทย
ดินนั่งลงทุกคน
ทุกถิ่น ทั่วท้องธา นิน
อืม
ทุกทุกชีวิน
ปราบสองมือ
ปราบ
ลง
ยินดี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพร เราชาวนคร ขอนแก่นยินดี น้อมเทิดไทย องค์พระจักรี จะทำความดี ถวายพระพร น้อยนี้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  น้อย
สอด สอดมือรับ สอดสร้อยก่อนค่ะ หนึ่ง อ่า ยืดยุบไป เก่งมาก